เตะขาครับโดนบวกหมัดซ้ายครับ ทำเป็นเล่นไปนะครับแหมใกล้รุ่งศศิประภายิมโดนมาแล้วนะครับ แล้วการยืนมวยยืนด้วยความมั่นใจด้วยนะครับโอ้โดนหมัดขวาของจักรดาวครับ มีซั่มมณฑลสายหนึ่งครับอ่าลูกนี้ครับดูฮะโอ้ไหวพริบดีครับ เห็นขยับปุ๊บถีบเลยครับ ไม่ง่ายแล้วนะครับ สนิมเกาะหรือยังครับจักรดาวครับต่อยขวาลำตัวครับเนี่ยครับต่อยลิ้นปี หมัดหนึ่งสองเอาเตะขวาโอ้โห แหมแข้งนี้นี่เต็ม เตะขวาครับจักรดาวครับ หมัดล่างสลับบน สับศอกขวาครับมีซั่มก็ไม่กลัวนะครับ ไม่มีทีท่าว่าจะกลัวครับส่วนจักรดาวนะมั่นใจอยู่แล้วนะครับ งัดศอกซ้ายครับจักรดาวครับ อยากเตะคนมานานแล้วล่ะครับจักรดาวครับสองปีหกเดือนครับที่หายไปครับ คือโดนแต่เขาเตะมานะครับเพราะว่าพอไม่ได้ชกเนี่ยนะครับตัวเองก็ต้องไปเป็นเทรนเนอร์ครับ ล่อเป้าให้น้องๆนักมวยครับมาเตะครับ ตอนนี้มีโอกาสสบช่องครับได้เตะคืนคืนบ้างครับ เตะแล้วได้ตังค์ครับอ้าวเตะขวาครับจักรดาว หมัดหนึ่งสองเอาเตะขาครับ แทงเข่าขวาไป กดแขนครับจักรดาวครับกดแขนคืนบ้างครับ เตะซ้ายโอ้โหคนหนึ่งเตะบนคนหนึ่งเตะล่างครับ หลักดีกว่าครับจักรดาวครับหมดยกที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นนักมวยจากอิหร่านเยอะครับช่วงนี้ครับแล้วก็อนาคตข้างหน้าเนี่ยครับเพียบ ยกที่สองนะครับ คู่ที่ห้าครับก็คือรองคู่เอกของรายการแหละครับ คู่เอกของรายการวันนี้มาดูวายุน้อยเพชรเกียรติเพชรจะเจอกับสิบแสนนกเขากมสิบเอ็ด ต่อยขวาลำตัวครับถีบขวาเอาไว้เตะขาครับจักรดาวโอ้ยังไงครับมีซั่มมีซั่ม แหมทำปากจูครับ ประสบการณ์แหละครับ ประสบการณ์แหละครับคือเขาโดนแบบนี้เขารู้สึกเจ็บครับ หันไปมองทีมงานว่าจะแก้ยังไงดีครับมวยไทยมีการมีแก้ครับโอ้ยหุกขวาหุกขวาแล้วเตะซ้ายเจอศอกขวาของมีซั่มครับถีบซ้ายเอาไว้ ศอกขวาครับจักรดาวยังสารพัดพิษอยู่ครับอาวุธของจักรดาว ถีบขวาครับเตะขาเลยครับชักจะมีอาการสะดุ้งแล้วนะครับกัดฟันครับกัดฟันแล้วครับทางด้านของมีซั่มครับแม่แก้ยังไงดีครับโดนขาครับ หมัดขวาครับ ตีเข่าขวาครับจักรดาวครับ ว่ายังไงครับมีซั่ม หมัดขวาครับ เลือกออกแล้วนะครับจักรดาวเตะขาครับอ้าวทำปากจูอีกแล้วครับ ศอกขวาครับหล่นเลยครับ โอ้โห ไม่ลุกแล้วมั้งครับ ไม่ลุกแล้วครับ อ่าไม่เอาแล้วนะครับคือถ้าเกิดนี่นี่ครับใส่หน้าบอกทีมงานว่าพอแล้วจ้ะ
Via T K O in the red corner, จักรดาว เพชรเกียรติเพชร